TheDaysStory วันนั้นเกิดอะไรขึ้น EP 13 18 พฤศจิกายน 1883 วันที่อเมริกาจัดระเบียบเวลาเป็นครั้งแรกของโลก ในโลกยุคก่อนปี 1883 แต่ละเมืองต่างตั้งนาฬิกาของตัวเอง เที่ยงของเมืองหนึ่งอาจยังเป็นเช้าของอีกเมืองหนึ่ง ไม่มีเวลาเป็นระบบกลาง ไม่มีใครสนใจตรงกัน กระทั่งรถไฟกลายเป็นพาหนะหลักของอเมริกา เส้นทางตัดผ่านหลายเมือง หลายรัฐ แต่เพราะเวลาต่างกัน รถไฟจึงมาถึงไม่ตรง จอดคลาดกันชนิดนาทีไม่เคยตรง บางครั้งถึงขั้นเกือบชนกันบนรางเดียวกัน และในวันที่ 18 พฤศจิกายน ปี 1883 บริษัทรถไฟทั่วอเมริกาจึงตัดสินใจเปลี่ยนโลก พวกเขาแบ่งอเมริกาเป็น 4 time zones แล้วปรับนาฬิกาให้ตรงกันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่คำสั่งจากรัฐบาล แต่มาจากระบบขนส่งที่ต้องการความแม่นยำ โลกทั้งใบจึงเริ่มหมุนตรงเวลา และทั้งหมดนี้เริ่มต้นมาจากรถไฟที่อยากไปให้ตรงเวลาเท่านั้นเอง